นาบาดเดียววันนี้ที่ว่าปีเดใจคุงลายอดน้องนี่กินข้าวเบาหวานและปีเอ้ยวันที่ว่าวังยับเสียงโตดีเลยงามนี่นางหากมีกูเร็วเกี่ยวปันน้อยขึ้นตีได้เป็นกูยามใดที่ได้ยับยามใด โหใจใหม่เหมือนไฟจืมแก็บให้เอาผ้าเทกข้างตั้งใส่และจกยือปันหันกันว่านะใครหันหัวใจพี่ก็ขดออกมาเจนำมันตีหันเสียดจำกว่าเหมือนหมากเตียงไล่กันว่านางจุปีใจปันนี่หือไตไพ่อย่าไปโอ นาบาดเดียววันนี้กันว่าเสียงเลเบาหลูอายปันหน่อยก็ตำเตมันกาเป่งปันติบจันดานางยิบเอาโกแล้วปีจึงว่านกเบาบินบะจางงำปีกอาควายบักกินยานี่อายปันน้อยก็บะจางเต็กเขากันนี่เสียงยอดนางเบาเอาปิมจางว่าโพเมอขวัญปินตกย้อนปีอายกวยรักอยู่กุนเดียวเตียวต่างไปต่างใดแล้วก็ยับมูลานลูกเต่าถ้าก็เท่ามาแล้วโหงอกจงกงมันเดียวมาปิ้นกูแม่จางขับโตลงถ้าญาติเสียงหำโหปีอายอย่าไปมาว่าหือปันน้อยและโตปีปอมองเรื่องกันเมืองยองความเมืองไทยหือพรตัวนี้จอมอ่อนหลาลาดเร็วปีจัดดีโกนังโหนาตันลำโปงจังมาขับทางที่นี่ทายาทน้องยิ่งลาก็ขึ้นว่ากำใหม่ใส่หูจะว่านางใบดูเต่าปันคำเดสักหน่อยจะว่านางตีละปล่อยไอจุ่มนำเดปินเยอแมงงงซิมกึดเดมือนางโตลงได้กวังเมาเมือก่อนแม่นมือคำปล่อยได้ขึ้นนิสันยุงลุงแล้วก็ปังนั้นมุนมองลุงยองเต่าปันคำก็พายโพด นาบาดเดียววันนี้เปิ้นก็มาตึกว่าคำปล่อยไอ้กุนไหลมาดับจากขาขึ้นประสนุ่มใจดีว่าปินไตยางปุงนี่เปิ้นมาใส่ปันโตดหือเยมัดได้เสแล้วใส่คอกกังกาเดี๋ยวมีตัวนักเลนะนี่เปิ้นมาเต็ดตำปันโตดหือเจ็บพี่เขาลอดเร็วเดี๋ยวทำทองเจงตุงเสียงยอดนางก็ปอลุงจิตใจ นางก่อวือวาเร็วไปมาวักวาเตียวเอวบานกวาดกว้างกว่าเหมือนดังควายเลววันนี้มาเพียวปีใจปันก็ขึ้นมาหำโหมอกอี นาบาดเดียววันนี้ปินดังจีกำเลวมเจไอปันน้อยหำโห ใจปีใครว่าปันเป็นโซโบและอีเสียงยอดน้องนักกะโพออกต้องเดินลานางโปบนาลินอยู่เฮินนางโปบนาเยาเลเยมหมูล้านลูกเต่าตึงโจเมาเอวบานปีน้องขึ้นนี่เสียงยอดเบาโกบะเดียวโพไล่แล้วเอาโตปัดผักเสว่าโพเลตายจากไตลุมฟ้าเหมือนปีใจปันเมื่อตีหึนเละคันเลอปีเมื่อตีบิตีซันเมอฟ้า นาบาดเดียววันนี้สุเตโพอีลามีไว้ตุกทองตังกาโพก็ยังบาตายเสห้องเมืองกุนเดลาเป่าอียอดลาลูกเก่าเมาบาปันวึนสุดเตกลางคืนและกลางวันนี่นางเบาหูจางกาด่านคุดคู่บานปืนเมืองไกลเตียวไปพำไหลหุ่นพับเพ เตียวเหลบานปีน้องลาก็เหมือนเบามีโพ วันนี้ปีมาหันโตลาเตเละก็ของเบาหันใจ หันใจเสียปานใดนิ่มหันแก่ในถึงฐานออกจากบ้านใดปบยากัน
อันนี้ช่วยหาเสียง
นาบาดเดียววันนี้จะกาโหใจดำได้หันนั่งเลยเบาเป ศีสาถึนดีแล้วบุตรหนึ่งเกี่ยวปันน้อยแล้วก้อยผ่อนปุงวางนักก้อยโจเอาไอตามตั้งสินเก่าไกวเล่าอู่ปีน้องสุดขีดเวลาหือมันจบแนวกันเก่าสัทธาบ่ไม่ออก ปืนมางอกอยู่ดิมเด็บข้างขวาซ้ายเท่านุ่มก็มีตึงเมียเหลือน้อยจีดีหลายหมูเปิ้นอยู่ยังตีนี่ยายขับทุ่มทองกวางกันไว้พามเป้งหลายฝ่ายหือมันจอบแม่นเจ้าสถาเก่ายอดหนอใจลงกงให้บ้านโคให้เมหกนักก็ยกบอกอูเจพมตึงหมูด้วยปีน้องแก่นไก่กับไก่ ตึงอันไตยางคำขึ้นว่าบ้านกว้างในเลยมีมากเปิ้นก็มานอนอยู่ไว้พามดีวันพุกเจียงลูกเจ้าเตียนเฮโคตานศรัทธาตานปินโห ปฏิจิงโจกันเลเขายังคำนี่เมื่อลอดเมื่อจอดเมืองโกกวางตีนันขึ้นนี่คุงเขตกว้างในศรัทธาไว้ปฏิเขาเจดีวัดธาตุปฏิเมื่อหยาดนำตำตุนและโบสถลังงามติดตามไว้อารามที่ในวัดกวางกัดเจ้ามีเต ว่าใครเอือไพ่โพดปินบุญบุญสองกุนเราก็เป็นกันเลกลองน้องกับไอ้ก็แม่นสอยสืบไป น้องหลักไอ้สังก้อยปืดเวียใหญ่ ก็ยังมี เลว